ออนไลน์นะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องแยกตัวประกอบนะ ใครกำลังจะขึ้นม.4 นะครับ ไม่รู้จะเรียนเรื่องอะไรเตรียมตัว ให้เรียนเรื่องแยกตัวประกอบ 8 แบบอันนี้นะครับ รับรองว่าจะผ่านม.4 ไปได้อย่างราบรื่นเข้าไปดูกัน แยกตัวประกอบ 8 แบบราคา 490 บาทนะครับ รายละเอียดคอร์สนะ มันจะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 12 ชั่วโมงกับ 26 วิดีโอนะครับ มันเข้มข้นนะ น้องๆ ต้องตั้งใจเรียนนะครับ ในหัวข้อที่สอนก็จะมีการแยกตัวประกอบทั้ง 8 แบบเนี่ยนะ ตั้งแต่แบบง่ายสุดไปจนถึงยากสุดนะครับ โดยเฉพาะแบบที่ 8 ใช้กันจนจบม.6 โอเคนะ ใครสนใจคอร์สเรียนนี้นะครับ ก็ทักไลน์กันเข้ามาที่ Line @orp8971k นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ